วัสดีค่ะมา
อันนี้ครับโซนนี้ฝั่งนี้จะเป็นพวกซิงโกเนียมเป็นอี
โอ้ยาวจริงมันสวยนะพี่ชอบมากเลยเงินไหลสายแบบว่าเอาไปเกาะบ้าน
ใช่ แต่ที่บ้านมีอีกนะอืม
กำพงกำแพงต้นเล็กก็มี
ที่บ้านเลื้อย แล้วก็ มี
อันนี้อะตอนแรกๆอะถ้าซื้อไปจะเป็นพี่ว่าเลี้ยงง่ายนะอันเนี้ย
หมด ง่าย
นี่กระถางละพันหนึ่งอันนี้ลายสวย
ถ้าอันเล็กก็หกร้อย
สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพาทุกคนมาที่ตลาดต้นไม้แสงอารีค่ะวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมร้านน้องไม้กันนะคะอยู่แสงอารีซอยสามนะคะร้านฉันแอนเชอร์นะคะก็วันนี้มีต้นไม้มากมายมาเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วที่เราถ่ายกันไว้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีต้นไม้อะไรบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาพบกับน้องไม้อีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตสวนน้องไม้กันนะคะ
อันนี้ครั บ ได้เลย
ฉันเชอเนาะ
ฉันกับเชอใช
ตัวนี้นะคะก็มีป้ายอยู่ตรงนี้ที่เรา
่
insert ข้างหน้าตอนแรกนะคะเดี๋ยวให้น้องไม้ไปดูพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ
อืม ได้ตอนแรกที่พี่ยุ้ยมาเป็นช่วงเปิดร้านครับต้นไม้จะยัง
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ดูสิ แน่นไปหมดแล้ว
แน่นเลย
แน่นไปหมดแล้วใช่นี่ออกออกไปบ้างแล้วเหมือนกันครับที่ลูกค้าเอาไปแบบเอาโบ้ต้นใหญ่ๆเงี้ย
ต้นไม้เพียบ
เสียดายมาก
<laughs>
โอเคไปเดี๋ยวไปทีละแถวเลยก็ได้ครับ
อ่า
อันนี้ก็ไหลขาวอันนี้ลูกค้าถามเยอะนะ เนี่ยนะเขาน่าจะเอาเอาไปจัดสวนกันครับไปแต่งสวนเขาเขาชอบฟอร์มมันเป็นพุ่ม
สวย ใช่มัน มันไม่ได้เขียวเยอะนะมันมันมันด่างเลยแหละ
ใช่ใช่เว
ด่างชัดมากแล้วก็ใบใหญ่ด้วย
อืมเวลา เรียกว่าไงเหมือนพอไม้ราคาตกเราก็เน้นทำฟอร์มให้มัน
เป็นฟอร์มใหญ่
อืมให้มันฟอร์มสวยๆเอาไปแต่งบ้านแต่งสวนดีกว่าเนี่ยอันนี้ลูกค้าถามเยอะ
ใช่มันสวย ใช่ใช่ทรงดี
อันนี้ก็ขายอยู่สามพันห้า
อันนี้สามพันห้าก็คือทั้งทั้ง
ใช่ยกทั้งไปทั้งต้นเลย
ทั้งกระถางทั้งต้นเลยสามพันห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เบอร์มาร์ก
อันนี้เบอร์มา
อันนี้ สองต้นนี้ครับอยู่สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาทก็คือเป็นทรงฟอร์มเลยก็ไปตัดแบ่งได้
ใช่เป็นฟอร์มทำทำฟอร์มเน้นตอนนี้เน้นทำฟอร์มครับอันไหนที่แบบราคา หนักๆอะไรเงี้ยเออแล้วก็ โซนนี้ฝั่งนี้จะเป็นพวกซิงโกเนียมเป็น อี พี ครับอันนี้ก็เป็นพวกมิลคอนเฟตติใช่
ตรงนี้ก็เป็นซิงโกเนียม อ๋อมิลคอนเฟกติตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ของไม้ขายอยู่สองร้อยอ่ะพี่ยุ้ยแต่ว่า มัน เอาไปตัดได้หมดแล้วครับเนี่ย
เออเออรากเดินดีมาก
<laughs> ยาวเฟื้อย เนี่ยเป็นพุ่มยาวเฟื้อยไปหมด
สวยงาม
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยาวจริง นี่สองร้อยนะคะสุดยอดมาก
ใช่เอาไปเลย ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเหมือนกัน
สวยด้วยลายสวยลายสวย
ใช่ทีละฝั่งแล้วกันฝั่งนี้ไล่ไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกอ่าฟิโด White Princess
White Princess อืม
ใช่ครับอันนี้ก็ต้นละสามร้อย
อันนี้สามร้อยบาท
ใช่
โอ้ราคาดีมาก
ถูกมาก
ราคาดีราคาดีลายเหลืองนี่ก็ปล่อยเหมือนกันใช่ปะ
ปล่อยอยู่ครับตอนนี้ตกใบละ ร้อยกว่าสองร้อยอะไรเงี้ยครับ
โอ้ปวดใจ
ใช่
เหลือใบละร้อยกว่าสองร้อย
ใช่
ครั้งต้นนี่ก็ประมาณ
แปดร้อยพันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
แปดร้อยพันหนึ่งอ๋อ
ใช่ ก็เนี่ยเราก็เน้นทำฟอร์มขึ้นไปอันไหนต้นสวยๆแล้วก็ตั้งขึ้นไป
มันสวยนะพี่ชอบมากเลยเงินไหลเหลืองกับเงินไหลขาว
ใช่ นี่กะว่าเดี๋ยวให้มีห้าแฉกเยอะๆ <laughs> ใช่
ใช่ไหม ทำฟอร์มเป็นฟอร์มใหญ่ๆไปเลย
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็น
โอกิปะ
โอกิใช่โอกิมีสองต้นครับต้นละห้าร้อย
อันนี้ต้นละห้าร้อยนะคะโอกิมีสองต้น
ใช่ ลายน่ารักน่ารัก
เออลายน่ารักน่ารักอย่างนี้นี่อันนี้ก็น่ารัก
ใช่อันนี้เป็นอะไรนะตีนตุ๊กแกครับ
ตีนตุ๊กแกด่าง
อันนี้สามร้อย
สามร้อยบาท
ใช่มีอยู่ห้ากระถาง
มีห้ากระถางใครชอบสายแบบว่าเอาไปเกาะบ้าน
แต่ที่บ้านมีอีกนะอืม
กำพงกำแพง
ที่บ้านเลื้อยก็ขึ้นกำแพงไปแล้วแต่ว่าช่าง
สวยมาก อืม นี่ก็มาช้างเหลือง
แล้วก็ ช้างเหลืองใช่ครับต้นนี้อยู่พันสอง
อ๋อ อันนี้พันสอง
สวยมาก
ลายดีด้วย
ใช่แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็พันห้า
อันนี้พันห้า
นี่ซ่อนซ่อนใบสวย
อืมอันนี้ใช่ไหม
ใช่สวยมาก
ใบเขาจะแบบเป็น curve เข้าไป
ใช่เป็นสเตียเป็นอันนี้เลย
อืม นี่นี่อันนี้ลายแบบ
อืม
สวย
ใช่แล้วก็
ต้นเล็กก็มี
มีมีแต่นี้ลูกค้าเอาไปแล้วลูกค้าฝากเลี้ยงก่อน
อ่าลูกค้าเอาแล้ว อ๋อ
ใช่แต่เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับต้นเล็กๆเมื่อใช่ลูกค้าก็เอาไป
ต้นเล็กๆมีเข้ามาเรื่อยๆมาถึง
แล้วก็อ่า
อีพีมาเบิล
กลุ่มอี พี Marble ก็เนี่ยจะมีฟอร์มฟอร์มใหญ่ให้ลูกค้าดูว่า
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มเล็กมีหมดเลย
ใช่ฟอร์มขึ้นเสาไปแล้วก็ให้ลูกค้าดูเออนี่โตไปมันจะเป็น
เป็นแบบนี้
เป็นฉีกอย่างนี้แต่ว่ายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ยังสู้คนอื่นไม่ได้
<laughs> อันนี้อะตอนแรกๆอะถ้าซื้อไปจะเป็นประมาณนี้พอเริ่มใหญ่ก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ให้ลูกค้าดูฟอร์มไปเลย
แบบนี้ แบบนี้คือไปเลี้ยงที่บ้านก็ประมาณ ไม่ถึงกี่ปี
ไม่ไม่น่าจะครึ่งปีก็
ครึ่งปีก็ขึ้นขึ้นแบบนี้ได้แล้ว
ใช่ครับถ้าแบบสภาพแวดล้อมอะไรทุกอย่างมันโอเคหมด
พี่ว่าเลี้ยงง่ายนะอันเนี้ย
ง่าย
เลี้ยงง่ายกว่าอันนี้อีกพลูฉลุใช่ป่ะ
ใช่พลูฉลุมันชอบทิ้งใบล่าง
ใช่ใช่
ต้องชื้นมากๆเลย
อืมเพราะว่าของพี่เอาพลูฉลุไปนี่แบบหืมต้องประคบประหงมมาก
ใช่ ใช่อีพี Marble ตอนนี้ก็กระถางวางข้อก็ที่ร้านขายอยู่สองร้อยห้าสิบครับ
อันนี้เหรอราคาสองร้อยห้าสิบเหรอโห
ใช่ ใช่ อันนี้มีสิบเป็นสิบกระถางเลยมั้งแล้วลูกค้าเอาไปเกินครึ่งแล้วครับ
โห อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาดีมาก
สุดๆแล้ว
โอ้ยวันก่อนเห็นโพสต์อยู่สามร้อยป่ะสามร้อยเก้าสิบเนาะ
ใช่ใช่ ลดลดถ้ามาหน้าร้านก็ลดไป
ลดลง มาหน้าร้านก็ลดไปนะคะไอพีมาเบิลนะคะ
ในออนจริงๆออนไลน์ไม่ขายแพงกว่านะเพราะว่า จริงๆไม่อยากให้ลูกค้ามาเห็นไม้หน้าร้านไม้มากกว่า
อ๋ออยากให้เห็นไม้หน้าร้าน
ใช่เพราะเราเออเราเรารู้ไงว่าเราเลี้ยงเองเราดูแลเองเราเอาใจใส่เองอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราอยากให้เขามาเห็นต้นจริงกว่าเพราะว่ามันสวยกว่าจริงๆในรูปอ่ะ
เนาะ
ใช่อย่างอันนี้ก็ฉลุอินโดที่เป็นตัว
สรุปอินโดด่าง
เป็นตัวแบบเหมือนตัวกลายที่เขาจะด่างเยอะๆจัดๆแล้วใบจะรีบใบจะเรียวอะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ถ้าอย่างนี้ก็พันหนึ่ง
อันนี้กระถางละพันหนึ่งอันนี้ลายสวย
ถ้าอันเล็กก็หกร้อย สวยมากไต่พร้อมใช่พร้อมไต่เสาแล้ว
อันนี้ก็ลายสวย พร้อมไต่เสา
อืมลากเกาะ
นี่ไต่เร็วมากนะบอกเลยต้นนี้
ใช่สวยมาก
ไต่จนเสาไม่พอแล้วที่บ้าน
เหรอ <laughs> แล้วก็นี่ฉลุวางข้อตอนนี้ก็เหลือใบละประมาณแปดร้อยเอง
<laughs> นี่สวย อืม แปดร้อยเก้าร้อยนี่เห็นเขียนว่าเก้าร้อยเนาะ
ใช่ แทงหน่อแล้ว
สวยมาก ต้นนี้สวย
อันนี้เป็นตอเขาแล้ว
อ๋อ เป็นต่อเขา
คอล่างสุดจะเป็นตัวยักษ์นะของไม้แต่มันยังไม่ใหญ่เพราะตัดบ่อย
สวยเนาะ
<laughs> เออาตัดเออาตัด
แต่เขาก็ขึ้นไว
ใช่ไม่ไม่ช้าครับแต่มันชอบทิ้ง
ขึ้นไวอยู่ อันนี้ตัวเหลือง
อันนี้ตัวเหลืองตัวยักษ์เหมือนกัน
ตัวด่างเหลือง ตัวยักษ์เหมือนกัน
ใช่ลายตอนนี้จะลายแบบสเตียกว่าจะนี่ครับลายจะกระจุยกระจายไปหมด
โอ้ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าพันครับ
ห้าพันเนาะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลูกๆประกายดาว
หมู่ดาวทั้งหลาย
หมู่ดาวทั้งหลายใช่จริงๆเป็นบุษราคัมด้วยในกลุ่มนี้แต่ว่าต้นเล็กๆไปหมดแล้วไปเร็วมาก
ไปหมดแล้ว มีคนเหมาไปหมดแล้ว บุษราคัม
ใช่บุษราคัมต้นเล็กๆไปหมดเลยใช่ถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็เริ่มต้นอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
อันนี้อันนี้คือประกายดาว อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่เดี๋ยวนี้ชิ้นตาก็
ประกายดาว
<laughs> เท่าไหร่แล้วนะสามร้อยสอง้ร้อยแล้วป่ะ
โอ เออแล้วถ้าต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าไซส์นี้ก็จะประมาณแปดร้อยพันหนึ่งครับแล้วแต่ลายใช่อย่างเงี้ย
แปดร้อยพันหนึ่งใครยังไม่มีดาวนะคะ เก็บดาวได้นะคะโตมาก็จะสวยแบบนี้
แล้วก็จะมีต้นนี้สวยมาก
นี่เขาชมพูแบบนี้เลย
เออใช่ที่ที่ร้านเป็นชมพูหมดเลยครับประกายดาว
ชมพู นี่ก็ลูกๆเขา
ใช่
มีหลายๆราคาสามารถดูได้
แล้วก็กลุ่ม ไหลเหลือง
ไหลเหลือง
ใช่ไหลเหลืองก็ตกกระถางละสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับเล็กๆใช่เอาไป
ตรงนี้ นี่ก็ถางละสองร้อยห้าสิบ อืม
แต่มันก็ได้เรื่อยๆนะพี่ยุ้ยมีคนแบบอืมมือใหม่หรืออะไรใช่มันเลี้ยงง่าย
สวย มีคน ซื้อเรื่อยๆมันสวยนะมันสวยพี่ชอบ พี่ชอบมากไหลขาวกับไหลเหลืองอะ
ใช่ผมก็เลยเลี้ยงให้แบบเนี่ยทำฟอร์มไปเลย
ไหลขาวพี่เต็มบ้าน เต็มบ้านเลย
ใช่ผมก็ทำให้เป็นฟอร์มเป็นฟอร์มแล้วสวยมาก
อืม ไม่รู้อ่ะ ใครไม่ชอบเราชอบอืม
อืม เออใช่ เราชอบเราเอง
ใช่ใช่
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโซนไม้เขียวครับ
อันนี้ก็จะเป็น กอลิใช่ไหม
เอาเริ่มจากด้านในก็จะเป็นสปรินดิต
สเปนดิตนะคะนี่
ใช่สปรินดิตแล้วก็จะมีอันนี้ไม้ยอดอันนี้หกร้อย
อันนี้หกร้อยบาท เป็นสเปนดิตนะคะ
จึง ใบใหญ่ๆเลยพร้อมไต่เสา
ใบใหญ่ๆ ใบเบอเริ่ม
ใช่แล้วก็
ใครจะเลี้ยงไม้พวกนี้นี่ต้องหาพื้นที่นิดนึงนะ เพราะเราไปเห็นตัวใหญ่มาแล้ว
เออ ตัวอืม <laughs> ใช่กำลังกำลังอยากให้มันใหญ่อยู่
เดินไม่ทันเลย อืม
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่ากอริออซัมครับ pink black white vein white vein คือหน้าเขาอ่าเส้นเขาจะขาวใช่ด้านหลังก็จะชมพู
ค่ะ อ๋อ ไว้เวนพิงแบ็ค ใช่ไหมข้างหลังชมพูแบบนี้นะคะ
ใช
ราคาตอนนี้เป็นยังไงมั่ง
่
ตัวนี้เป็นตัวที่คนชอบเยอะแรง เพราะว่ามีความชมพู
ชอบไม้เขียว ใช่ถ้าต้นใหญ่อันนี้ไม้ขายอยู่ประมาณแปดพันห้า
ข้างหลัง แปดพันห้าร้อย บาทนะคะใครสายกอลีนะคะ
ใช่แล้วก็จะมี
เป็นไม้เขียว
น้องจิ๋วอันนี้พุ่มพุ่มนี้อยู่ห้าพันนะครับ
อ๋อ นี่ตัวน้อง อันนี้ห้าพัน
ใช่มีหลายหน่ออยู่นะรู้สึกจะมีสองยอดนี่ครับน่ารัก
อ๋อ ตัดได้เลยเนาะ
ใช่
สองยอด
มาคุยที่ร้านได้ครับ
นี่ต้นใหญ่ มาคุยที่ร้านได้
ต่อรองได้ อืม
ในเรื่องของราคา
แล้วก็จะสเปนดิตวางข้อเล็กๆอย่างนี้นี่ก็มี
สเปนดิตวางข้อเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าอย่างนี้ก็สามร้อย
สามร้อยบาท
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่สวย
ต้นนี้สวยมากเลย
นี่อาโบต้นต้นยักษ์ไปแล้วเพิ่งไปก่อนพี่ยุ้ยมาแป๊บเดียว
สวยมาก ใช่ไหม พี่มาช้าใช่ไหม
<laughs> ใช่มาช้าไปไม่กี่วันลูกค้ายกไปแล้ว
เดี๋ยวต้องไปถ่ายที่บ้านลูกค้า ไม่ใช่
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ลูกค้าห่วง
อันนี้แบบขาวว่าสวยอะเอาโบเขาจะมีความความแบบเสน่ห์ของเขาคือ
ใช่ใช่ มีเสน่ห์ตลอดกาลเป็นไม้
ใช่ใช่ใช่
อมตะมาก
เขาจะสวยแบบเนี้ยต้นนี้ขายไหม
ต้นนี้จริงๆยังไม่อยากขายครับ
สวยมากมันไม่เสียด้วยอะ
ก็เปิด ใช่ถ้าต้นนี้ไม่เปิดใบละสองพันอ่ะ
ใบละสองพันเนาะ
ใช่เพราะไม่ค่อยอยากขาย
ถ้าใคร ใจถึงก็มานะคะ
ใช่เราไม่อยากทำให้ราคามัน
ใบละสองพัน แต่สวยมาก
เรารู้ว่าไม้มันไม้มันสวยมันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้น
ใช่เนี่ยดูดิ
อืม
มันไม่เสียเลยนะ นี่ใบใหม่มาก็
ใช่ เสียเสียใบล่างใบหนึ่ง
ขาว ใบล่างใบหนึ่งนอกนั้นไม่เสียเลย
ใบล่างเนี่ยใบเผือกๆใช่ครับจริงๆเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มายทำเป็นรับจัดตู้ไม้น้ำ
นี่มีตู้ปลาด้วย ก็ เป็นอีกอาชีพหนึ่งของไม้เหมือนกันก็คือรับจัดตู้ไม้น้ำแบบนี้นะคะ
ใช่เลย
ถ้าประมาณนี้อย่างนี้ราคายังไงอะน้องไม้
ถ้าทั้งชุดไซส์เก้าสิบเซนอันนี้มันอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นเนาะ
ใช่ทั้งชุดเลยนะอืมพร้อมเลี้ยง
อือหือ โอ้
ใช่
น่ารักอะ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวก
ประกายดาว
ไอ้ประกายดาวชมพูเนี่ยที่มายทำแบบอันนี้พวกพวกตั้งแม่ใหม่
ประกายดาวชมพูแบบนี้เลย อ๋อแม่ใหม่
ใช่แม่ใหม่แม่ใหม่
โอ้ยลายดุนะ
ดุ
ลายสวยลายสวย
นี่พวกแม่ใหม่
นี่คือเป็นแม่
ใช่ตั้งแม่ใหม่อยู่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าหน่อวนๆทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวทางนี้ค่อยให้พี่ไว้เห็น <laughs> ค่อยเห็นที่หลัง
<laughs> โอ้ยนี่ก็สวยประกายดาวกลาย
ใช่อันนี้เป็นตัวกลายครับอันนี้ห้าพัน
อ่าอ่า
ต้นใหญ่แล้วนะ
อันนี้ห้าพันใช่ไหม
ค่อนข้างใหญ่แล้วใช่
เอ้ยราคาดี
กว่าจะโต
ไฟเด็ก
ไฟเด็กใช่อันนี้สองพัน
น่ารักมาก อันนี้ไม้ปรับเซียน นี่สองพัน
ใช่แล้วก็แม่เขาครับดูใบเนี้ยสวยใบใหม่
โอ้ย ไม้ปราบเซียนอ่ะ เป็นไม้ที่พี่ชอบมากอีกตัวหนึ่งแต่เลี้ยงตัวเขียวเท่าไหร่ก็ไม่รอด
<laughs> อันนี้ใหญ่มาก
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเอาตัวด่างไปแล้วรอด
ดูรากสิ รากท่วมแล้วว่าจะย้ายกระถางนะครับจะจะขุดไข่อยู่ใครจะเอาไข่บอกได้นะ
สวยมาก สวยมากอ่ะ เลี้ยงเก่งอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็
มีมีมีวิธีไหมหรือวัสดุปลูกอะไรไหมพิเศษ
วัสดุปลูกจริงๆของไฟเด็กพยายามทำให้เขาโปร่งไว้ครับช่วงแรก เอ่ออย่าไปย้ายกระถางเขาบ่อยพยายามเอาให้รากมันแน่นกระถางที่สุดแล้วค่อย เวลาย้ายก็ย้ายทั้งตุ้มเลย
อ๋อ
อ่าเพราะว่าพวกอะโลคาเซียรากเขาบอบบางมาก
ลากลากลากบอบบางคือขยับเขยื้อนอะไรอย่างนี้มันจะทรุดเร็ว
ใช่ ใช่ใช่พยายามใช่ใช่เวลาย้ายกระถางเลยไงพยายาม ให้รากเขาเต็มกระถางที่สุดแล้วเราเวลาย้ายก็ย้ายยกทั้งทั้งทั้งตุ้มเลย
โอ้ยสวยอ่ะดูดิ
ใช่
น่ารัก อันนี้ยังไม่หมอน มันยังไม่พอง
ใช่ ใช่อันนี้ใบใหม่ครับ
อืม
อันนี้เพิ่งแยกหน่อออกมา
นี่เป็นหมอนแล้ว
ใช่แล้วก็จะมี
แล้วก็อันนี้
แบมบิโน่
แบมบิโน่
ชื่อไทยอะไรนะ
แก้วสารพัดนึกด่าง
กวักเออแก้วสารพัดนึก
อืม
ถ้าไซส์จิ๋วอย่างนี้ด่างสวยๆอย่างนี้ก็สี่พันครับ
อ่า อันนี้สี่พันนะคะ
นี่หลอดใหม่ก็ด่างแน่นอน
ออกแบบ ชมพูชมพูด้วยนะ
ใช่ใช่
ใครที่อยากเลี้ยงแก้วสารพัดนึกนะคะก็
ใช่ ส่วนต้นใหญ่ก็ประมาณห้าพันห้าครับ
อันนี้ต้นใหญ่ ห้าพันห้าร้อย ก็เป็นแก้วสารพัดนึกด่าง
ใช่ ลายสวยด้วย
เนาะ ลายสวยมาก
นี่
นะคะ
โอเค
อุ้ยสวย
ไปเดินเดินดูเกาะกลาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นไทคอนที่ทำฟอร์มไว้ครับ
ทำฟอร์มไว้ ไทคอนนี่เป็นไม้
ใช่
อมตะ
ก็อมตะนะต่างชาตินิยมมากเลยมีคนถามเยอะเหมือนกันครับ
ก็ยาวใช่ใช่
ลูกค้าต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าต่างชาติถามเยอะ
ใช่ มีถามมาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเหมือนต่างชาติจะชอบเล่นต้นเล็กๆมากกว่า อืมต้นเล็กๆเหมือนเขาเอาไปทำจำนวนตามสวนใหญ่ๆที่เขาทำทิชชู่ทำ
อืม ถ้าต้นใหญ่มันใหญ่มากจริงๆเนาะ
อะไรเงี้ย ใช่ใช่เนี่ยเราก็เลยอ่ะเนี่ยทำฟอร์มอีก
ก็เซตไว้ให้มันอยู่ในกระถางเล็กๆก็ไม่ต้องโตมากเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ แล้วก็อันนี้
จอร์จบูโน่
บูโน่
อืม
อืมต้นนี้ก็ประมาณสองพันห้า
อันนี้สองพันห้าร้อยนะคะ ใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากมากก็ไปแล้ว อันนี้ก็ช้างครับ แอบช้ำนิดนึงช่วงนี้ทั้งฝนทั้งแดด
อ๋อ เออ ใช่ ช่วงนี้ฝนตกไง
<laughs>
สแลนลงมาเต็มๆ ถ้าใบเหลืองๆอย่างนี้ก็โอกาสจะช้ำง่ายกว่านิดนึง
ใช่ แล้วก็จะมีไม้ซุกๆไว้อย่างเงี้ยครับ พวกประกายดาวพวก
ประกายดาวอืม
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็น pepper
นายน
pepper หน้าโยนด่าง อันนี้ร้อยห้าสิบน่ารัก
อ๋อด่าง ด่างด้วยเหรอร้อยห้าสิบเออน่ารักดี
ใช่ด่างร้อยห้าสิบ
น่ารักดี
น่ารักเป็นพุ่ม
อืม
ใช่ แล้วก็
อันนี้คือวิลเลียมปะ
มะละกอวิลเลียมอยู่นี่
อ๋อ วิลเลียม อันนี้วิลเลียม อันนี้มะละกอ
ใช่ อันนี้มะละกอสองหมื่นห้าครับ
อันนี้สองหมื่นห้ามะละกอด่าง
ใช่สิบกว่าใบแล้ว
สองหมื่นห้านะคะอันนี้
ใช่ลายดีมาก
ตัดข้อได้แล้วเนี่ย เนาะ
เตือนไว้แล้วครับ <laughs> เผื่อเผื่อลูกค้ามาจะยกยอด
<laughs> นี่วิลเลียมนี่กำลังออกใบใหม่มา
อันนี้สุด สุดรักสุดสุดห่วงของบ้านเลย
เออ
เพราะเขาไม่เคยหลุด
อุ้ยอันนี้ด่างสวยมาก
อืม ไม่เคยหลุดด่างเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ให้ด่างดีมาโดยตลอด
วัสดุโปร่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
รดน้ำยังไงอะ
สองสามวันครั้งครับ
กี่ครั้ง
แต่ถ้าช่วงใช่ถ้าช่วงฝนตกอาจจะยืดระยะเวลาไปหน่อย
สองสามวันครั้ง อ๋อ ไม่ให้มันช้ำน้ำเกินไป
ใช่ อย่างวิลเลียมนี่ proud to present มาก มันจะเป็นหน้าหน้าเหมือนดราก้อนนะครับ
มาก่อนอืม
ใช่หน้ามังกร มันจะไม่ได้ออกฉีกเหมือนพวกมะละกอ
อืม อืม สวย แต่บ้านพี่เบนนี่แบบ
ใหญ่มาก
มีวิลเลียมหลายแบบมากเลยนะ
ใช่พี่เบนใหญ่มาก
เออ ใหญ่มาก อันนี้หูช้างฟิโลหูช้างสวยมาก
อ่า หูช้างใช่ลูกค้าจองแล้วเรียบร้อย
เลี้ยงสวยมาก
ใช่ เป็นฟอร์มฟอร์มพุ่มครับอย่างที่บอก
ฟิโลหูช้าง บ้านพี่นี่หงิกมาก
เราตอนนี้เราเน้นฟอร์มละ
<laughs> น่าจะโดนเพี้ยไฟไปใบเลยหงิกที่บ้านพี่อ่ะ
อ๋อใช่ต้องฉีด ของไม้ก็ฉีดยาทุกๆแบบสิบห้าวัน
อืม อันนี้คือใบสวยมาก แต่ว่าอันนี้มีเจ้าของแล้ว
ใช่ลูกค้าจองไว้
ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ไปคู่กับต้นนี้เลยครับเศรษฐีรวยทรัพย์มาเบิล
เศรษฐีรวยทรัพย์มาเบิล โอ้
นี่เราเน้นฟอร์มตอนนี้เราเน้นฟอร์ม
ดีงา ม เฮ้ย อันนี้ไปคู่กันเลย
<laughs> ใช่ไปคู่กันครับ
ดีงามอ่ะ นี่ ไตรคัลเลอร์ไอ้ต้นนี้สวยลายสวย
นี่แต่ color ตอนนี้ก็อยู่พันหนึ่งครับต้นนี้ใช่
อันนี้หนึ่งพัน วัวลายสวยลายสวยหนึ่งพันบาท
น่ารัก
แยกได้หลายต้น
ใช่แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมไหลเหลือง
ใช่ไหม ลายเหลืองต้นเดิม
ไหลเหลืองล่ามห้าเริ่ม
นี่
เพิ่มเติมคือใบโดน burn แล้วก็ เสียไปพอสมควร
โดนฝนนะสิ
<laughs> แต่ว่าเนี่ยแต่หูหูข้างบนเริ่ม
ใช่ไหม
ดูสิ
มีคนมาจีบบางอย่าง
มีเรื่อยๆครับ
อืม
เรื่อยๆฟอร์มใหญ่หายาก
ล้างห้าล้างห้าหายากมากนะคะ ไม่งั้นก็ทุกคนก็ ซื้อร่างปกติไปก่อนแล้วก็ไปรอเลี้ยงเนาะแต่มันจะไม่สวยแบบนี้นะ
ใช่ไปเลื้อยเอาเอง
คือต้องเลือกลายดีๆนะ มันถึงจะแบบ
ใช่
ได้ลายแบบนี้มันจะแบบเนี้ย
ตอนนี้ไม่หลุดเลย
เออ ไม่หลุดเลย ห้าหู
ใช่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนพวกอัลโบมีทั้งทั้งวางข้อทั้งไม้ยอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็ อัลโบ อันนี้ก็คือไม้ยอด อันนี้ไม้วังข้อไม้วังข้อขายยังไงคะ
ใช่ ไม้วางข้อตอนนี้อยู่กระถางละสองพันห้าครับ
ราคา อันนี้สองพันห้า
ใช่ออกมาสองสองใบสามใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม สองใบสามใบก็สองพันห้านะคะถ้าข้างบนก็
อืม ใช่แล้วยอดอันนี้หกพัน
อันนี้หกพันบาท
ใช่หกพัน
อัลโบคือสวย สวยมากจริงๆ
ใช่
เนาะ
แล้วก็จะมีเศรษฐีเงินหนาใช่
สวยมากๆ อันนี้เศรษฐีเงินหนาด่าง
ใช่ ใช่เป็นเป็นตัวใบกลมนะครับปกติ ที่เขามีกันจะเป็นใบแหลมอะไรเงี้ย
ใบกลม เตี้ยๆป้อมๆ
ใช่ ใช่อันนี้ห้าพัน
อันนี้ใบเขาจะแข็งมาก
แข็งมากเป็นเอนทูเรียม
ใช่ใช่ห้าพันเนาะตอนนี้
ใช่ห้าพันนะแล้วก็ มีต้นนี้ก็ ลูกค้าก็ถามหาเยอะแต่เราทำไม่ทันเหมือนกัน
อันนี้ เออ
เป็นกวักใบโพหินอ่อน
เออใช่ กวักใบโพหินอ่อน
ใช่ไซส์นี้อยู่สองพันครับ
ไซส์นี้สองพัน เขาบอกว่าที่ต่างประเทศนิยม
ขาวจั๊วเลย เหรอ
ประเทศอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อได้เลย
อืม จำไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังมาทางโซนนี้
เนี่ยครับสวย ใช่หาขาวขาวยากสองพัน
เท่าไหร่นะ สองพันบาทนะคะ กวัก
ใช่เพราะปกติถ้าเลี้ยงเลี้ยงบางเห็นบางคนเขาก็บ่นว่ามันเออมันเขียว
ลายหินอ่อน อืม
แล้วก็นี่
เฮ้ย อันนี้บุตรเหรอ
บุตร บุตรชมพูมิ้นท์ชมพู
ทำไมขาวจั๊วขนาดนี้เธอ
น่าเจี๊ยะมากเรารอให้มันกลายเป็นสีชมพูก่อน
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่อันนี้ช้ำนิดนึง
ใช่ใช่มันจะเป็นบุตรด่างขาว ถ้าขาวมันจะออกสีชมพู
ใช่
เนาะ
รอเรารออยู่
อุ๊ยห้ามโดนฝนเลยนะเนี่ย
ไม่โดนครับในนี้มีหลังคา
<laughs> อุ๊ย เนี่ยบุตร
ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแม่ไอ
เป็นแม่เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ต้นนี้นะหมายถึงว่าเออเป็นเป็นต้นแม่ที่เราใช่ทำไว้แล้วอันนี้ยกยอดไว้
ไม่ใช่แม่ต้นนี้ เป็นแม่ตัวหลัก ที่น้องทำยกเอ่อ ยกยอดไม้หน่อ แล้วก็หั่นตาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับอันนี้ออกตู้มามันก็เลยช้ำๆไปหน่อยแต่ก็ใบใหม่มาแล้ว
อืมสวยสวยสวย
นี่ ด่างแน่นอน
ด่างมาเลยจ้านี่ก็ไม้หน่อ
แล้วก็อันนี้ใช่อันนี้หน่อ
ไม้หน่อเท่าไหร่เนี่ย
ไซส์นี้อยู่ประมาณสองหมื่นนะครับพี่ยุ้ย
อันนี้สองหมื่นโอ
ใช่ใบใหญ่อ้ยู่นะพร้อม นี่ด่าง
พร้อมพร้อม ด่างด่างใบใหม่ด่าง
ใบใหม่ด่างแน่นอน
แล้วต้นแม่แต่ต้นแม่ไม่ได้ขายใช่ไหม
ต้นแม่ ถ้าถ้า
อันนี้คือเรายกยอดแล้วใช่ป่ะ
ใช่เป็นไม้ยอดครับถ้าเอาก็ให้ได้ประมาณ เท่าไหร่ดีอะ สามเจ็ดห้าแล้วกันอะ
สามเจ็ดห้านะต้นนี้นะถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะก็
อืม ใช่
เดี๋ยวมันก็ออกออกรากออกมาเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็นี่
อันนี้คือ
จันดำด่าง
อ๋อจันดำด่าง
น้องชมพูของเรา น้องพิงค์แบ็คแบ็คพิงค์
อ๋อ เอ้ยแต่ว่ามันยังไม่โตเท่าไหร่เนาะก็เลยแบบยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นความแหลมของมันปกติมันจะแหลมแหลมเนี่ย
ยังไม่โตเท่าไหร่แล้วก็มีต้นนี้ ใช่ แล้วก็มีที่อยู่ใน
อืมอืม
ที่อบไว้
ปกติมันจะแหลมแหลมโอ้ยนี่ชมพูแล้วด้วย
ใช่อันนี้ทำหน่อหลุดแล้วก็เลยเอามาทำรากก่อน
<laughs>
<laughs> ใช่เปลี่ยนกระถางให้ต้นใหญ่มาแล้วก็เอ้า
เออสวยมาก
บังเอิญทำหลุด
ใช่ไหม
ก็เลยอบไว้ก่อน
อืมดีงามมาก
ใช่
อบไว้ก่อนอบไว้ก่อน
แล้วก็หันมาฝั่งนี้อีกทีนึงก็จะเป็น เน็กไทเน็กไทก็
นี่คล้ายด่าง
มันด่างน้อยอ่ะต้นเนี้ยใช่
ด่างน้อยแต่ว่าก็ปล่อยเหมือนกัน
ปล่อยอันนี้ได้เม็ดมาละลองลองลองเลี้ยงดู
อ๋อลองลองทำแล้วใช่ไหม
อบมาอยู่ใช่ลองทำแล้ว
อันนี้ก็สุวรรณภูมิปะหรือว่า
แล้วก็ อันนี้อ่าเขียวหมื่นปี
เออ เขียวหมื่นปี
ใช่หรือหรือหรือไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกับอะไรนะมาริลาด่างหรือเปล่าอ่าน่าจะตัวเดียวกันเนาะ
รอรอรอ มาริลาเออมาริลาด่างเนาะ ใช่ใช่ใช่ต้นนี้สวย
ใช่ต้นนี้อยู่ สี่พันครับ
เมื่อก่อนราคาแรงมากอะนะต้นนี้
ใช่ เราก็ขายแรงอยู่
อืมอันนี้ต้นนี้สี่พัน
ใช่เพราะเรา
สวยสวยสวย
ค่อนข้าง <laughs> มั่นใจในลาย
ใช่ใช่สวยสวยสวยอันนี้
แล้วก็จะเป็นเชค
อืม เช็คเช็ค
ใช่เป็นเชคแล้วก็เป็นโดเมส
โดเมส เป็นไม้ที่แบบว่า
สวยนะ
ไม้ที่อยู่ยงคงกระพันคือลายสวยแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วก็แข็งแรงโตไวใช่ไหม
อืม สุดๆเนี่ย
อืม
ลายไม่น่ารักตรงไหน
เนี่ยลายเขาจะสวยมาก
เอาปากกามาวง
<laughs>
<laughs> อืม
ใบไม่เสียเลย
ใช่
อืม
แล้วก็จะเป็นดงกุ้งทั้งหลายครับฟาร์มกุ้ง
กุ้ง กุ้งนี่ยังไงคะ
ถ้าอันนี้ลายสวยๆหน่อยก็ประมาณสี่พันห้า
สี่พันห้า
ใช่ถ้าลายไม่เยอะก็ประมาณสามพันห้าถึงสี่พันครับ
สามพันห้าถึงสี่พัน
ใช่
โอ้สวยอันนี้มีเดียมมีเดียม
แล้วก็ ใช่อันนี้ก็ถังละห้าร้อย
กระถางละห้าร้อย
นี่มีสามอัน
อืม
แล้วก็กวักพระพรหม
แล้วก็อันนี้กวักพระพรหม ไม้อันนี้ไม้
ขายไปหมดแล้วสี่ห้าต้น
เห็นบอกว่าไม้ขายเลี้ยงยากเหมือนกัน
เลี้ยงยากครับ
เออเลี้ยงยากเหมือนกันแต่ว่าสวยมาก
แต่เราบังเอิญเลี้ยงแต่ใบเขาช้ำง่ายนะ เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ช่วงด่างช้ำง่ายมากเพราะว่ามัน
อืม อันนี้ก็เหมือนกันไหม
โดนน้องโดนน้ำเหมือนกันแต่อันนี้มันด่างน้อยมากเลยครับ
อ๋อมันด่างน้อยอันนี้คือด่างเยอะ อันนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้สามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาทอันนี้ล่ะ
ใช่ อันนี้ก็ประมาณพันนิดๆอืม
พันหนึ่งเพราะว่าเขาด่างน้อยเนาะ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นออเรียสามสี
อืม มอนเหลือง ออเรียสามสีแบบนี้เลย
ใช่แต่มัน ใบเก่าๆมันเสียไปหมดแล้วครับเลยเตือนไว้เดี๋ยวทำยอดใหม่ดีกว่า
อืมทำใบใหม่ใช่ไหม
อืมแล้วก็มีวางข้อใบละสามพัน
อันนี้ใบละสามพัน
ใช่ครับ
นี่ก็ใบละสามพัน
ใช
เป็นม่อนเหลืองโอ้แจ่มมีไทยแอบทำไทคอนไว้ด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่มันเป็นพวกตอครับก็
อ๋อไม้ต่อ
ต้นละพันห้าอะไรเงี้ยให้ได้
อืม นี่ก็วิลเลียม
วิลเลียม
จิ๋ว
จิ๋วครับต้นนี้สองหมื่นเจ็ด ห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยต้นนี้คือโตแล้วสวยมากเลยเนาะ
สวยมาก
จะต้องมีพื้นที่ให้มันเยอะมากๆอ่ะ
ใครอยากเห็นต้นใหญ่แล้วสวยๆให้ไปดูสวนพี่เบนซ์
<laughs> ส่วนที่เป็นคืออลังการแต่เขาบอกมันโตยากมากโตช้ามาก
<laughs> แอบโปรโมทให้พี่เบนซ์ด้วย ใช่โตช้าโตช้าโตช้า
อ่ะต้องอยู่ในนี้เป็นเป็นแบบทรงนี้ไปอีกนาน
ใช่เราก็เลี้ยงต้อยไปก่อนเราเรามีต้นที่เรารักที่สุดแล้วเราก็อันนี้
สักระยะหนึ่ง <laughs>
รอได้
ใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วก็มีมะละกออีกต้นหนึ่งอันนี้ขายแล้ว
มะละกออันนี้ขายแล้วโอ้ยขายดีอ่ะร้านเนี้ย
ใช่รอลูกค้ามารับ บอกแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ทำไม้แบบ <laughs> เราพยายามทำฟอร์มทำ
ขายดีทุก ทุกต้นเลย ทำฟอร์มทำอะไรให้มันสวยๆเนาะ
คัดออกมาให้มันอืม
อืม
เราทำไม้ดีๆให้ให้ขายได้ดีกว่าครับ
เนาะ
ใช่ราคาตกแล้วก็
อย่าไปทำจำนวนแล้วมันทรุดโทรมหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็รีบปล่อยอะไรอย่างนี้เนาะพยายาม
ใช่ใช่เราไม่ไม่อยากรีบเราอยากให้ต้นไม้เราแข็งแรงก่อนก่อนที่
ใช่แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่เขาชอบจริงๆแล้วก็ไปสะสมเนาะ
ใช่ใช่ ใช่แต่พ่อค้าแม่ค้าก็มาซื้อเหมือนกันนะบางต้น
อืมอืม
เขาก็แบบเอาไปไลฟ์สดไปอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ใช่
ใช่ไหม อืมแล้วไมค์ไม่ไลฟ์สดบ้างเหรอ
ไลฟ์แล้วไม่มีคนดูทำไงดีอ่ะเอาพี่ยุ้ยมาไลฟ์ด้วยได้ไหมเออ
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อย
อ๋อแล้วก็อาจจะมีข้างล่างด้วยเป็นที่เป็นฟิโล
ๆหูช้างเหมือนกัน
หูช้างใช่กระถางละพัน
อันนี้ก็มีฟิโลหูช้างกระถางละพันอืมนี่เบอร์มาก็มี
กำลังปั้นต่อใช่เบอร์มาร์กแล้วก็อ่ะไหลขาวเนี่ยรอบที่แล้วที่พี่ยุ้ยมากระถางแปดสิบใช่ไหมหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
เอออยู่ๆคนก็มาเอาเต็มไปหมดเนี่ยอ่ะให้เท่าเดิมสามหู
เหรอ โอ้ สามหู
นี่
อุ้ยน่ารักดูดิตลาดนี้เดินสบายนะคะมาได้เลยแสงอารีซอยสามมาหาน้องไม้ได้เลยราคาต้นไม้ก็ดีต้นไม้ก็สวยน้องคัดมาเรียบร้อยแล้ว
สุดๆอืม ได้เลยแต่ ใช่แต่วันอื่นอาจจะมาเจอเป็น เอ็ม ดี แทนนะไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ไมค์จะเป็น
<laughs>
<laughs> เจ้าของหลักเจ้าของหลัก
เจ้าของหลักเจ้าของหลักอ่ะ
เจ้าของหลัก
ก็มาเดินได้น้องอยู่ที่ซอยสามเหมือนเดิม
ใช่ ซอยสามเหมือนเดิม
นะคะ
ใช่ครับเปิดทุกวันตอนนี้น่าจะปิดประมาณอ่าปิดปิดวันศุกร์
ปิดวันศุกร์
ใช่ครับปิดวันศุกร์เปิดทุกวันเปิดประมาณสิบโมงถึงถึงห้าโมง
เปิดทุกวันปิดวันศุกร์ สิบโมง สิบโมงถึงห้าโมงนะคะก็มาหาน้องไม้ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขึ้น
ใช่ครับ
ไอ จี ให้เนาะ
ได้เลย
ก็ติดต่อน้องไม้ได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าแปดสามครับ
ห้าแปดสาม
สองสามสองเจ็ด
สองสามสองเจ็ด นะคะ
หรือเบอร์เจ้าของหลักก็ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกห้าแปด
หกห้าแปด
ศูนย์สี่ห้าหก
ศูนย์สี่ห้าหก นะคะ
ใช่ชื่อเมย์ครับ
อ๋อน้องเมย์นะคะโอเคขอบคุณ
<laughs> เจ้าของหลักเจ้าของหลัก
อ๋อเจ้าของหลักคือน้องเมย์นะคะ
ประมาณนั้นครับ
<laughs> เออโอเคได้ถ้าใครสนใจตู้ไม้น้ำก็อย่าลืม
โอเค อย่าลืมเพจ MyScape ครับขึ้นขึ้นตรงนี้ปิ้งอ่าลำบากพี่ยุ้ยละ
ทักไปได้ <laughs> ส่งให้พี่ด้วยนะ <laughs> เออโอเคได้
<laughs> ลำบากพี่ยุ้ยละ เออโอเค
ขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
ก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะสำหรับร้านน้องไม้นะคะฉันแอนเชอร์เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็เบอร์นะคะน้องได้ให้เบอร์ไว้ในคลิปแล้วนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อน้องได้นะคะตามเบอร์ที่น้องทิ้งไว้นะคะสำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ